ใช้เวลาถึง 82 วันเต็มนะคะสำหรับการรักษาผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะทั้งตัวผู้ว่าเองและทีมแพทย์ต้องต่อสู้กับอาการนี้นานกว่า 1 เดือนนะคะที่ผู้ว่าต้องหมดสติไปค่ะและหลังจากนั้นก็อาการดีขึ้นจนวันนี้ฟื้นตัวได้แล้วและกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้ววันนี้ผู้ว่าวีรศักดิ์เปิดใจเป็นครั้งแรกนะคะและขอบคุณทุกกำลังใจจากทั่วประเทศค่ะ
นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครปรากฏตัวเป็นครั้งแรกต่อสื่อมวลชนพร้อมทีมอาจารย์แพทย์ผู้รักษาจากโรงพยาบาลศิริราชและคนข้างกายคนสำคัญที่เป็นกำลังใจคือภรรยาและลูกสาว หลังจากผู้ว่าติดเชื้อโควิด -19 และเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อ 28 ธันวาคมปีที่แล้ว แม้การเดินยังไม่ค่อยคล่องตัวการเคลื่อนไหวของมือและแขนยังติดขัดบ้างแต่ผู้ว่าก็มีรอยยิ้มและสีหน้าที่สดใส และนี่คือข้อความที่สื่อสารกับสาธารณะเป็นครั้งแรก
ต้องขอบคุณอีกครั้งนะ ในกำลังใจที่ ทุกคนได้มอบให้ ซึ่ง บางท่านอาจจะเห็นว่า ผมเดินเข้ามาที่ห้องประชุมเนี่ย อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงนัก จะมีบางครั้งต้องมี ลูกสาวหรืออาจารย์นิธิพัฒน์คอยช่วยดูแลบ้าง แต่นั่นเป็นสิ่งที่ บอกอยู่อย่างหนึ่งครับว่า เมื่อวันก่อนเนี่ย แย่กว่านี้เนี่ย ตอนผมรู้สึกตัวด้วยตนเองอ่ะ ยังมีความรู้สึกว่านี่คือขาของเราเหรอนี่คือแขนของเราเหรอเพราะมันไม่มีกล้ามเนื้ออะไรเลย ลงมานั่งอยู่ข้างเตียงเนี่ย ยังมีความรู้สึกว่า เหนื่อยมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ที่เดินมาแล้วก็มาร่วมกับ อาจารย์หมอทั้งสามท่านมาแถลงข่าวได้เนี่ย ก็ถือว่าดีกว่าที่ เป็นมาโดยปกติ ก่อนหน้านี้อย่างมาก
82 วันเต็มที่เข้ารับการรักษานายวีรศักดิ์เล่าว่าช่วงหนึ่งไม่รู้สึกตัวไปเป็นเวลาถึง 42 วันต้องใส่เครื่องช่วยหายใจต่อเนื่อง นั่นเป็นช่วงเวลาที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสกลับมาหายได้ นอกจากนั้นช่วงหนึ่งของการรักษาได้ยินทีมแพทย์คุยกันถึงความพยายามต่อสู้กับอาการของตัวเอง
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนที่ ไม่สามารถรู้สึกตัวเลยได้เนี่ย ไม่รู้ตัวเองเนี่ย42 วันเนี่ย จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ วันนี้ผมต้องขอบคุณทาง ศิริราชพยาบาล ขอบคุณกำลังใจจากพวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณคนสมุทรสาคร ขอบคุณคนศรีสะเกษขอบคุณคนพิจิตรคนสุพรรณบุรี เลยที่ผมเคยรับราชการมา ซึ่งล้วนแต่เป็นกำลังใจให้กับผมเอง ขอบคุณแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางสาธารณสุขที่กรุณาให้ความช่วยเหลือ กรุณาให้ความอนุเคราะห์ดูแลผมเป็นอย่างดีเลยทำให้ผมสามารถกลับมาเดินเหินได้อาจจะยังไม่ปกติอาจจะยังต้องใช้เวลาแต่ว่ามันดีกว่าที่ เราคิดไว้เยอะเลยการที่ผมผ่านมาได้ในช่วงวิกฤต 42 วันที่ไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันเหมือนกับเป็น เส้นแบ่งเส้นขนานของ ความมีชีวิตอยู่กับความตายเนี่ยมันอยู่กันห่างกันนิดเดียวเอง คือมันสามารถที่ จะตายเมื่อไหร่ก็ได้จะมีชีวิตอยู่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่โชคดีที่ผมได้มาอยู่ที่ศิริราชพยาบาล ได้ยิน ได้ฟังของ คุณหมอหลายท่านพูดกับผมบอกว่าอาจารย์ประสิทธิ์ได้กรุณาบอกกับทาง ทีมแพทย์ที่ศิริราชพยาบาลบอกว่าเคสของผู้ว่าเนี่ยถือว่าเป็นการเดิมพันว่าคณะแพทย์พยาบาลของศิริราชพยาบาลเนี่ย จะสามารถสู้กับโควิดได้หรือเปล่าซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องโควิดต่อไปในอนาคต
รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนกุลหัวหน้าสาขาวิชาระบบการหายใจและวัณโรคภาควิชาอายุรศาสตร์เล่าถึงการรักษาว่าผู้ว่าต้องอยู่ที่ห้อง ICU โควิด 34 วัน ซึ่งตลอดเวลาต้องใส่ท่อช่วยหายใจและพบว่าปอดอักเสบจนนำไปสู่การตัดสินใจให้ยาระงับจนได้ผล จากนั้นได้ย้ายออกมาอยู่หออภิบาลเพื่อฟื้นฟูทั้งการกินการพูดการออกกำลังกายทางร่างกายและทางสมองเป็นระยะเวลา 23 วัน
ตอนแรกๆเรายังห่วงว่าสมองท่านเนี่ยจะกลับมา คืนได้มาน้อยขนาดไหนนะครับแต่ก็ช่วง 2-3 สัปดาห์รวมไปแล้วเนี่ยทั้งหมด23 วันนะฮะที่หอภิบาลการหายใจเนี่ยการฟื้นตัวต่างๆเร็วมากนะครับคือเราสามารถ เอาเครื่องช่วยหายใจออกได้เอา สายให้อาหารออกได้เอาท่อเจาะคอออกได้ท่านพูดได้วันแรกที่ท่านพูดเนี่ยก็ทุกคนก็ดีใจนะโอเคแล้วก็รวมทั้งกินเองทางปากได้นะครับ ก็เหลือเรื่องของ การฟื้นฟูทางด้านกำลังกายทางด้านการเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆ
หลังการแถลงข่าวผู้ว่าวีรศักดิ์เดินทางไปที่จังหวัดสมุทรสาคร เมื่อขบวนรถที่มีคณะแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชมาส่งด้วยมาถึงประชาชนที่มารอต้อนรับต่างปรบมือโห่ร้องแสดงความยินดีพร้อมชูป้ายข้อความเขียนว่า 82 วันที่รอคอย ผู้ว่าและครอบครัวโบกมือทักทายทุกคนพร้อมกับยกมือไหว้ขอบคุณผู้ที่มาต้อนรับ และจากนั้นได้เข้าไปพบเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการที่มารับที่ศาลากลาง หลังจากนี้ผู้ว่าวีรศักดิ์จะกลับไปพักรักษาตัวที่บ้านในจังหวัดอ่างทองแต่บอกว่าพร้อมจะทำงานจากบ้านในรูปแบบของ Work from Home
เป็นกรณีศึกษาของการต่อสู้จนผ่านพ้นวิกฤตมาได้นะคะสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะ